เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพพระมหานคร สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั้น เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร เดิมชื่อวัดแหลม แต่ไม่ทราบว่าสร้างขึ้นเมื่อใด เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สาม เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ จึงโปรดเกล้าให้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพนมวัน กรมพระพิพิธโภคภูเบนทร์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สอง ทรงเป็นแม่ทัพ รักษาพระนคร จึงทรงให้ตั้งกองบัญชาการที่วัดแหลมนี้ หลังการปราบกบฏแล้ว เสร็จกรมพระพิพิธโภคภูเบนทร์ พร้อมด้วยพระอนุชาและพระคณิษฐา ที่ร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันอีกสี่พระองค์ ก็ได้ร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดแหลม และสร้างเจดีย์ไว้หน้าวัด รวมห้าองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามใหม่ว่า วัดเบญจมบพิตร ซึ่งหมายถึงวัดที่สร้างด้วยเจ้านายห้าพระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดที่จะสร้างพระราชอุทยาน เพื่อเป็นที่พักผ่อน พระราชอิริยาบถ จึงโปรดเกล้าให้จัดซื้อที่ดินที่เป็นสวนและทุ่งนาที่อยู่ไกลจากพระบรมมหาราชวังไปทางทิศเหนือ พระราชทานนามว่าสวนดุสิต ในระหว่างการก่อสร้างโปรดเกล้าให้ผาติกรรมวัดดุสิตและวัดปากคลอง ซึ่งเป็นวัดร้างมาแต่เดิม เข้ากับวัดเบญจมบพิตร เพื่อสถาปนาให้เป็นวัดที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น มีความสมบูรณ์สง่างาม สมกับเป็นวัดที่ตั้งอยู่ใกล้เขตพระราชฐาน โปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เป็นผู้ออกแบบและควบคุมการก่อสร้าง เมื่อแล้วเสร็จจึงเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดเบญจมบพิตร อันหมายถึงวัดที่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ ที่ห้าทรงสร้างและเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประกาศสถาปนาวัดเบญจมบพิตร พร้อมทั้งเพิ่มสร้อยนามเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในคราวที่ได้มีพระสงฆ์และสามเณรมาจำพรรษา และพระราชทานที่ดินเพิ่มให้วัดในปีถัดมา ปัจจุบันถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้า ปัจจุบันมีพระสงฆ์ เจ็ดสิบสี่ รูป สามเณร สิบสาม รูป ค่ะ ก็เป็นประวัติคร่าวๆของวัดเบญจมบพิตรในความเป็นมาตั้งแต่อดีตนะคะ ก็ขอบคุณเพจแอดมินที่นำมาเสนอและได้เล่าต่อกันนะคะ